สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยนะฮะกับวันศุกร์สุดสัปดาห์กันเลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม ฮานอยเมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย นะสวัสดียามเช้าครับกับพี่ๆ FC ทุกท่านครับแฟนคลับที่น่ารักทุกคนกันเลย นะฮะ แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับพี่ๆบางท่านบอกผมว่า น้องบูมลาวสตาร์ ไม่ใช่ <laughs> ลาวพัฒนาทำไมไม่คิดดีๆหน่อย นะฮะผมบอกเลยว่าผมคิดเต็มที่นะครับท่านผู้ชม ทุกการวิเคราะห์ผมนะไม่ว่าจะเป็นฮานอยนะฮะลาวสตาร์ลาวพัฒนารวมถึงสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ผมคิดวิเคราะห์เต็มที่กันเลยจ้ะ นะฮะใครที่เป็น FC ผมมาตั้งนานแล้วก็น่าจะรู้จัก นิสัยของผมกันด้วยนะครับ สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์ฮะต่อไปก็จะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็เริ่มต้นด้วยวันจันทร์แฮ นะครับเป็นยังไงกันบ้างฮะ ตื่นนอนกันหรือยังเอ่ย รับประทานอาหารกันหรือยัง หรือว่าบางท่านยังทำงานอยู่ฮะ เต้นกันหน่อยครับโอ้โห อันนี้ก็ จัดที่ทำงานใหม่นะฮะท่านผู้ชม นะครับสวัสดีด้วยครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยฮะ ไปไหนก็อย่าลืมสวมแมสล้างมือกันบ่อยๆนะจ๊ะ นะฮะ ครับวันนี้นะฮะเริ่มต้นคลิปยามเช้ากันแล้ว ก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้แก่กันครับ ไม่ว่าจะเป็นสายฮานอยนะครับ สายลาวสตาร์ก็มา สาย VIP ก็มี ทุกๆสายมากันเลย ขออนุญาตเตรียมปากกาเมจิกันก่อนครับ อยากให้ทุกท่านรับชมกันแบบมีความสุขฮะ คลิปนี้จัดทำขึ้นนะครับโดยน้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ชึบชึบ โอเคสกบิ ร้องอะไรเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอ่ะเรามารับชมกันเลยจ้ะ มาครับมา เริ่มต้นที่ฮานอยปกติกันก่อนเลยนะจ๊ะ จากการวิเคราะห์ฮะ66431ครับ66431ฮะ ก็ชุดวินมาไหม ชุดวินมา64ไหมตรงๆปะ ใช่ไหมครับก็ไม่ได้ดูผลเนาะกระดาษจัดโต๊ะใหม่ครับ กระดาษทิ้งไปหมดแล้วจ้ะ นะฮะขับคายขับคาครับสำหรับ ฮานอยนะฮะปกตินะครับ ต่อมาฮะเป็นอะไรกันต่อ ฮานอยพิเศษครับ19719จากการวิเคราะห์กันไปแล้วนะฮะ หลุดครับท่านผู้ชมเข้าคือเข้านะฮะ หลุดคือหลุดจ้ะ ต่อมาครับเป็น ฮานอย VIP นะครับ 443969ไหมฮะจำไม่ได้ต้องบอกต้องขออภัยกันด้วยฮะ มาขาก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับพรุ่งนี้ก็คงจะได้ไปทำงานนะฮะ ต่อกันเลยจะต่อกันเลย833นะฮะ51ครับ เข้าหรือเปล่าฮะไปดูผลกันย้อนหลังกันได้เลยนะจ๊ะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันวัน นี้กันเลยนะฮะ ดูอะไรกันก่อนดีจ๊ะ โยกลับมาแล้วน้องบูมของทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างครับผมนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ฮานอยให้ทุกท่านได้รับชมมีความสนุกสนานกันไป ทำสิ่งใดจงประสบแต่ความสำเร็จแฮ่ มาฮะมา เริ่มต้นที่ฮานอยชุดวินกันก่อนเลยนะฮะเป็นชุดที่เข้านะครับ14 พฤษภาคมฮะ2564ครับผม ฮานอยนะฮะ ชุดวินนะ ชุดวิน5ตัวครับ5ตัวมีอะไรบ้าง1ครับ9จ้ะ8จ้ะ7จ้ะ6ครับอ่ะ เรามาดูกันนะฮะ19 18 17 16ครับ98 97นะฮะ เขียนผิดนะฮะขออภัยด้วย96ครับ แล้วก็87 86ครับ แล้วก็76นะฮะ3ตัวเนี่ยไปจับกันเอานะครับท่านผู้ชม วันนี้ทำไมไมค์เสียงแหลมๆจังเลย3ตัวนะฮะไปจับกันเอาดูนะครับก็ ผมไม่ได้ทำมาให้นะต้องขออภัยด้วยฮะ นี่ฮะชุดวินนะ3ตัวจับเอาเองครับ ต่อมาครับเป็นชุดฮานอยปกติเลยนะฮะ14พฤษภาคม2564ฮะ ฮานอยปกติครับ ผมคิดว่า8ฮะท่านผู้ชม86ครับ89จ้ะ87ฮะ ต่อมาครับ65ฮะ61 63ครับ แล้วก็85ฮะ ปิดท้ายด้วย82จ้ะ โห แจ้งเตือนก็มาครับ <laughs> ต่อมาครับท่านผู้ชมเรามาดู3ตัวกันนะครับ386ครับ389ฮะปิดท้ายด้วย387นะครับ หลักร้อยให้3ตัวเด่นให้8ครับ การวิเคราะห์นะฮะฮานอยปกติจบลงไปแล้ว ต่อมาเป็นชุดฮานอยพิเศษนะครับวันที่14พฤษภาคมฮะ2564ครับ ฮานอยพิเศษฮะ จากการวิเคราะห์นะฮะ4ครับท่านผู้ชม43 42 46 47 48 45 49 40ครับ143ฮะ142 146ครับ หลักร้อยให้1ตัวเด่นให้4นะฮะ เชิบคลิปนี้ยังไม่จบอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมจะวิเคราะห์ต่อเลยนะครับเป็นอะไรเรามารับชมกันต่อเลยนะครับ นะฮะ14นะครับพฤษภาคม 2564นะฮะพี่ๆบอกว่า <laughs> มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งครับพี่ๆบอกว่าเขียนตัวบรรจงหน่อยได้ปะ พี่อ่านไม่ออกครับ <laughs> นะฮะก็จะพยายามเขียนเนาะท่านผู้ชม <laughs> ก็ขออภัยด้วยเนาะ ฮานอย VIP ครับ5กับ6นะฮะ54ครับ บางครั้งเขียนไปเองเนี่ย ก็ อ่านไม่ออกก็มีนะเรื่องจริงนะ <laughs> เรื่องจริงอะ เขียนไปไม่ใช่ว่าจะอ่านออกนะบางครั้งอ่านไม่ออกครับ67ครับ64ปิดท้ายด้วย68นะครับ แล้วก็58ครับ59ฮะ3ตัวนะครับ354 356 351ครับ หลักร้อยให้3ตัวเด่นให้5ครับผมฮานอย VIP จบลงไปแล้วจ้า ชุดสุดท้ายนะครับเป็นลาวสตาร์กันแล้วครับ14พฤษภา2564วันนี้จะมาวิเคราะห์ลาวสตาร์ ออกรอบเวลา 15:45 จากการวิเคราะห์ได้4และ5โยโยโย4 3 4 5 4 6 5 0 5 8 5 6โอ้โหทำไมเร็วจัง4 7 5 9 8 4 3 8 4 5 8 4 6คลิปนี้จบลงไปแล้วหลักร้อยให้8ตัวเด่นให้4การวิเคราะห์ของผมเป็นเพียงแค่ข้อมูลแค่แนวทางให้ท่านผู้ชมสนับสนุนสลากกินแบ่งเวียดนามเท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ทำให้มีความสุขไม่มีความทุกข์สนุกไปด้วยกันคลิปนี้ผมมีความสุขทุกวันนะครับ นะฮะหลายๆท่านบอกว่า ก็ขอบคุณด้วยครับที่ทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับผมนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านเช่นกันนะครับ คำอวยพรของทุกท่านนะครับขอให้ย้อนกลับไปหาทุกท่านด้วยฮะ ใครดีมาผมขอให้ดีดีเลยนะฮะ ขอหยิบยื่นคำพูดของคนอื่นมาบ้างครับ ใครร้ายมาผมขอร้ายกลับไปด้วยนะครับ นะฮะเราจงใช้ชีวิตนะครับแบบ ที่ไม่ให้ใครเอาเปรียบนะครับ แต่ก็อย่าห้ามเอาเปรียบคนอื่นเขาด้วยนะ คลิปนี้จบลงไปแล้วขอบคุณนะฮะ
ก็ไว้เจอกันใหม่
คลิปหน้านะครับ